มีมีการแจ้งความอาญา นะฮะที่สน.แจ้งจริงๆนะฮะแจ้งอาญาสิ่งนี้เนี่ยผมก็ยังรออยู่ว่านะครับยังรออยู่ว่าไม่รู้ว่าทางตำรวจจะเรียกผมไปสอบเมื่อไหร่ นะฮะ ไม่รู้ว่าตำรวจจะเรียกผมไปสอบเมื่อไหร่เพราะถ้าเรียกผมไปสอบผมก็จะได้ไปให้การนะผมก็ไม่อยากให้สิ่งที่มันอยู่บน สน.น่าจะเป็นสน.พระโขนงนะฮะมันเนิ่นนาน ผมพูดด้วยความเคารพและมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังยืนยันในจุดเดิมแต่จริงๆแล้วผมก็อยากอย่างนี้นะฮะผมก็อยากให้ตำรวจเรียกผมไปสอบเร็วๆแล้วส่งอัยการให้อัยการส่งศาลเลย นะเพราะผมพร้อมที่อยากขึ้นศาลมากกว่าพูดตรงๆหรือไม่ผมแนะนำ ผมแนะนำคนที่ไปฟ้องผมที่สน.เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีการฟ้องข้างศาลได้ฟ้องที่ศาล จะได้ขึ้นศาลเลย นะฮะซึ่งคดีนี้ผมอยากขึ้นศาลมาก พูดตรงๆฮะ ยังไงก็ฝากเรียนท่านตำรวจยังไงก็ออกจดหมายเชิญผมไปพบแล้วรีบส่งอัยการแล้วขึ้นศาล นะครับหรือไม่ก็ทางผู้คิดว่าคิดว่าเสียหายเนี่ยผู้ที่คิดว่าเสียหายเนี่ย ไปฟ้องที่ศาลเลยดีกว่า นะฮะเราจะได้ขึ้นศาลเร็วๆพร้อมกัน นะครับเพราะผมอยากให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ชี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าผมก็พยายามถนอมตัวเอง ที่สุดของที่สุดแล้ว คนอย่างผมณวัฒน์ ไม่เคยที่จะทำอะไรโดยที่ไม่มีหลักการ นะครับเราถึงอยู่ในสังคมนี้ได้เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเคสนี้นอกจากที่ โรงพักเราต้องไปต่อที่อัยการ จะเพิ่มเป็นร้องต่อศาล อาญาได้เลย เราจะได้ขึ้นศาลผมจะได้ขึ้นศาลผมอยากขึ้นศาลคดีนี้มาก นะครับไม่ไกล่เกลี่ยแต่อยากขึ้นศาลอยากเป็นผู้ต้องหาคดีนี้
ว่าทางที่พี่ณวัฒน์ต้องการดูก็คืออยากรู้ว่ามีลอตเตอรี่ตัวจริงอยู่ไหมอันนี้ใช่ไหมคือสิ่งที่เราร้องขอไป
ก็แค่นั้นเองครับ
ซึ่งตั้งแต่เขามาเป็นเราพี่ณวัฒน์ได้เคยเห็นไหมครับ
เออที่ผ่านๆมาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือขอแต่ถามว่ามีจริงหรือไม่มีจริงมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็อยากให้เห็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับเราจะเอาของไปให้คนนะฮะเราก็อยากจะเห็น
มันเป็นหน้าที่เขาอืม อ่า
อ่า serial number หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเรื่องปกติ นะครับเราไม่ได้คิดที่ว่า เขาจะไม่มีอะไรมีปัญหา
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับแต่ตำรวจยังไม่ได้ติดต่อผม
อืม
นะฮะตำรวจยังไม่ได้ติดต่อผมก็สน.พระโขนงก็รีบติดต่อด่วน นะครับเพราะว่าผมอยากไป
อืม
แล้วผมอยากให้อัยการส่งผมขึ้นศาล
อืม
อ่าผมอยากเป็นผู้ต้องหาคดีนี้มาก
อ่ะในเมื่อเราอยู่ที่ศาลแล้ว
แต่จริงๆแล้วผมอยากให้คนที่ไปยืนถ่าย
บอกว่าไม่อยากไปค่ะ เดี๋ยวอีจันไปเป็นเพื่อน
แต่ผมอยากให้คนที่ไปยืนถ่ายฟ้องผมร้อยล้านน่ะไปฟ้องศาลอาญา อีก นะฮะจะได้ขึ้นศาลเลยไม่ต้องผ่านอัยการเราจะได้ขึ้นศาล
อืม
ดีกว่าฮะ